สวัสดีค่ะทุกคน พี่ธงธงนะคะ มีน้องๆทักพี่ธงธงมาเยอะมากเลยว่าช่วงนี้น้องๆได้ใส่วิก แล้วก็พอหลังใส่วิกไปแล้วรู้สึกว่าผมเริ่มร่วงเริ่มบาง จะทำยังไงดีคะ แนะนำตัวนี้เลยค่ะ ONICE Miracle Hair Serum ตัวนี้ตัวเดียวนะคะ หลังจากที่เราสระผมแล้วนะคะ เช็ดผมให้หมาด หยดไปที่หนังศีรษะ 1-2 หยด แล้วขยี้เบาๆให้ทั่วหนังศีรษะนะ เหมือนเป็นการนวด หลังจากนั้นก็หวีอีกเล็กน้อยเท่านั้น ต้องใช้เป็นประจำทุกวันอย่างต่อเนื่องนะคะ 1-2 สัปดาห์ ผมที่เคยหลุดร่วงจะร่วงน้อยลงค่ะ และที่สำคัญนะคะ พี่ธงธงใช้มาแล้ว 2 อาทิตย์ ไปออกรายการแฉกับคุณชาคริตมา ต้องบอกเลยว่ากล้าโชว์ผมจริง เนื้อผมหนาขึ้น ดีใจและภูมิใจมากค่ะ นี่นะคะ ใครที่มีปัญหานะคะ เนื่องจากหัวเถิกหัวบางหัวล้าน เนื่องจากการใส่วิกหรือทำเคมีมาเยอะ แนะนำตัวนี้เลยค่ะ ONICE Miracle Hair Serum ค่ะ ติดต่อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศไทยหรือ search หาข้อมูลได้ที่ ONICE Miracle Hair Serum ได้เลยนะคะ และคุณจะมีความสุขกับการที่มีผมดกผมดำมากยิ่งขึ้นค่ะ